ใกล้ล้างห้องเครื่อง เขาบอกว่าให้ล้างข้างนอกข้างในนะถามช่างมาบอกว่าเออล้างข้างนอกข้างในนะผมจัดเลย แต่ไม่รู้รถจะติดหรือเปล่านะ เดี๋ยวมาเรารอดูตอนตอนตอนล้างเสร็จเออ ฉีดน้ำมาเลย ฉีดน้ำใส่แบบนี้เลย อันนี้เป็นน้ำยาล้างคราบนะ ผมผสมโซล่าแล้วก็น้ำ ไม่รู้จะเป็นยังไงนะ ต้องรอดูตอนล้างเสร็จจะสตาร์ทติดไหม ไม่ติดก็เข้าอู่ เจ็บรถ บางคนไม่กล้าล้างนะกลัวมันพัง ไม่ต้องกลัวครับ ฉีดไปเลยไม่ต้องกลัว พังก็ซ่อม เขาจะมีอู่ไว้ทำไมใช่ไหม เดี๋ยวมาดูตอนสตาร์ทนะ ไม่ติดนี่ฮาเลย ติดไหม ติดหรือว่าไม่ติด นึกว่าไม่ติดนะ สรุปติดครับผม เมื่อกี้ลุ้นอยู่ ยัง ให้ดูนะ ใครที่แบบอยากล้างเครื่องห้องเครื่องอย่างนี้ฉีดน้ำเข้าได้เลยครับ วิธีดูจุดหลักๆนะถ้ากลัวเครื่องพัง ให้หาอะไรมาปิดกรองอากาศไว้เนี่ย มันจะมีรูอยู่นะแต่ของผมตามจริงมันรูมันจะออกมานี่นะแต่ผมเอาออกใส่ท่อตัวนี้เข้าไปแทนใส่ท่ออินเตอร์นะ ก็อุดอุดรูไว้ซะ อันนี้ก็คือทางน้ำที่จะเข้าได้ แล้วก็มาอีกตำแหน่งหนึ่ง กล่องไฟ กล่องไฟตัวนี้สำคัญนะ ห้ามน้ำเข้าเด็ดขาด เนี่ย ผ่านๆได้ครับหรือถ้ามันเข้าก็อย่าเพิ่งสตาร์ทอย่าเพิ่งทำอะไรนะเป่าให้แห้ง นี่แหละครับจุดหลักๆเพราะในเครื่องเนี่ยไม่ไม่งั้นก็ไม้วัดไม้วัดนี่อาจจะมีเปอร์เซ็นต์เข้านะตรงเนี้ย รถทุกรุ่นมันจะมีไม้วัดอยู่ ให้หาถุงครอบไว้แล้วก็ที่เหลือฉีดได้เลย ฉีดน้ำได้เลยครับเหมือนผมพาฉีดอ่ะ ไม่พังครับพังก็เข้าอู่ครับแค่นั้นเอง